สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาชม หน้าไม้ยิงปลานะครับ ชุดอาทิตย์ นี้นะครับ มีอยู่เจ็ดลำครับ ไปเบิ่งกันครับ ประกอบเซตกระบอกแรกครับ เป็นกำข้อลองนิ้วนะครับ เจียกันลื่น ไม่ประดูทั้งลำครับ ปีกโลเลอร์สี่สิบห้า ไก่เซฟครับ ลองนิ้วกีบนิ้วครับ ทั้งสองฝั่ง ครับชุดเต็ม ประกอบแล้วกระบอกที่สองครับ ฝนก็ตกครับ เป็นของพระวันนะครับ มือสอด มาดูทั้งลำปีกโรเลอร์ครับผม ฝนก็ตก ล่องนิ้วกีบนิ้ว ทั้งสองฝั่งจับซ้ายขวาได้นะครับ มาดูไล่งามๆครับ ไล่แปลกๆ นี่ครับ ลำที่สามครับ เป็นของคุณนุหนองฟ้านะครับ ดูลายครับ ดูลายครับ มือสอดปีกโรเลอร์นะครับ ห้าสิบครับ น่าจะแรงครับตัวนี้ ชมลายไม้ใกล้ครับ ดูลายครับ ใต้ท้องยิ่งลายนะครับ ท้องลายนะครับ แม่ลูกอ่อนหรือเปล่าไม่รู้ครับ ดูร่องนิ้วกีบนิ้วครับ ฝากถึงเจ้าของด้วยนะครับ เอาไว้นานผมขายนะครับ ผมเป็นคนขายของเร็วมากเลยนะครับ แล้ววันมาเอาก็ ถือน้ำเย็นๆด้วยนะครับ น้ำเหลืองๆที่มีฟองครับ ไม่รู้น้ำอะไรครับ <laughs> ลำที่สี่นะครับ ลำนี้เป็นของพี่ เฉลิมเกียรติ ราชบุรีหรือเปล่าจำได้ เป็นกำคอรางร้อยสี่สิบ ปีกห้าสิบนะครับ ตัวนี้เป็นร่องห้ามิล ยิงลูกห้ามิล ครับร่องใหญ่ครับ ตัวนี้ ยิงลูกห้ามิลโดยเฉพาะเลยนะครับ ที่แกสั่ง ชมกรุงไกลครับ กำคอยอดฮิตครับทรงนี้ ลายนี้ ออเดอร์พอสมควรครับ ที่ ที่ไหนเนาะที่ห้า ที่ห้าเป็นกำคอเรียบๆโชว์ลายไม้นะครับ ของคุณ เอ เอส ชื่ออะไร ชื่อเฟซ เอ เอส ทิมหรือติมนี่แหละครับ สั่งกำคอเรียบๆนะครับ มาดูลายไม้ใกล้ครับ มันลายอะไรของมันนะครับ ลายพญาเสือโคร่ง <laughs> พูดไปเรื่อย ดูครับ ดูลายรอบๆตัวครับ สุดยอดนะครับ ตัวนี้เป็นกำคอเรียบๆเงาๆนะครับ สวยนะครับผม แจ่มมากเลยลายไม้ตัวนี้ เป็นยกยิงปีกโรลเลอร์ของ คุณโอทีโอนะครับ ชมลายไม้ครับ นี่ไกเลดเซฟนกนะครับ ขีดนิ้วสองฝั่งนะครับ ไม้ลายๆครับ รางชุดนี้สีเข้มกว่า ไพ่ครับ สั่งสีเข้มได้สีเข้มจริงๆครับร้านนี้ สุดยอดครับผม ลำที่เจ็ดเป็นของพี่ปีชานะครับ ยกยิง แกสั่งท้ายยาวพิเศษนะครับ ปกติผมทำซ้าย พอดีกับท้ายตัวนั้นนะครับ แกสั่งท้ายยาวครับผม เป็นปีกค้างคาวธรรมดานะครับ ชมลาย ล่องเก็บนิ้ว สองข้าง สรุปเมื่อนี้ได้ไออาทิตย์นี้ได้เจ็ดลำนะครับ ทยอยส่ง สามกระบอกแรกนี่เพิ่นสิมาเอาเพิ่นมารับเองครับ อีกสี่กระบอกสิส่งวันพุธนะครับ อาบแดดอีกจักมือครับผมให้มันแห้งสนิทมันยังบ่ติด กันกระแทก ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ